สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลงในเรื่องของ Selector นะครับตัวนี้ ที่จริงแล้วเนี่ยวิดีโอที่ผมได้ปล่อยออกไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ใช้ผ่านๆไปแล้วนะครับ Selector ซึ่ง Selector อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยครับสำหรับ jQuery ก็คือว่ามันเอาไว้สำหรับจับนะครับ เป็นเหมือนกับสิ่งที่เอาไว้จับกับ element นะครับ จับ element html ที่เราต้องการจะเพิ่มจะลบจะทำ animation จะสารพัดนะครับ แล้วแต่เราเลย คือถ้าไม่มี selector แล้วเนี่ยมันมันก็จะทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับ jQuery นะ ซึ่ง jQuery เนี่ยมันจะต้องใช้ selector ในการเข้าไปจับนะครับ จับกับ element html แล้วก็เข้าไป อย่างที่ผมบอกแล้วครับ อ่านะสำหรับตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้สำหรับ selector นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ผมขอเริ่มที่ attribute selector นะครับ attribute selector ตัวนี้ครับ attribute ครับตึ๊บซึ่ง attribute selector นะครับ มันก็จะเป็นการ select ผ่านสิ่งที่เรียกว่า attribute นะครับ attribute คืออะไรนะครับ attribute ก็อย่างสมมติผมมี div ตัวนึงนะครับ div id เท่ากับ id นี่แหละครับไอตัวนี้แหละ id แหละนี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่า attribute สิ่งที่มันอยู่วรรคมาหลังจากหลังจากแท็กนะครับ อย่าง src นี่ก็ใช่ครับ เนี่ยเรียกว่า attribute นะครับ เป็น attribute ของ html นะครับ ของของ div นะครับ อันนี้เป็นเป็น element นะครับ ซึ่ง div เนี่ยเป็น element หนึ่งใน html แล้วก็จะมี attribute นะครับ พูดวนไปวนมาเดี๋ยวก็จะงงกันไปซะเปล่าๆนะครับ <coughs> ซึ่งผมขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับ เริ่มเลย ตัวแรกครับ ชื่อว่า attribute contain prefix selector นะครับ ตัวนี้ครับ อืม เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ยืดไม่ไป ตัวนี้นะครับ ซึ่งทางภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาจะเรียกว่าเครื่องหมายไปนะครับ คือรูปแบบก็คือเอ่อ jQuery อันนี้ก็จะเป็น string นะครับ จะมีครอบแล้วก็เปิด single quote แล้วก็จะมี วงเล็บก้ามปูครอบข้างใน แล้วก็จะมี attribute นะครับ attribute ตามด้วยเครื่องหมายไปแล้วก็เท่ากับ value value คือค่าที่เราต้องการนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูตัวอย่างนี้ก๊อปไปเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมก็จะอธิบายนะครับ อธิบาย อ่าอันดับแรกเลยเนี่ย script src นะครับ ก็ ต้องถูกต้องตามที่ที่อ้างนะครับ ตรงนี้ src เนี่ยก็จะยิงตามนี้ครับ ซึ่งเอกสารของผมคือตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ เป็นเอกสารนี้นะครับ อ่าแล้วก็ script src ไปที่ script นะครับ คือโฟลเดอร์นี้ข้างในก็จะมี jQuery หนึ่งจุดสี่ นะครับ อยู่ข้างในก็ต้องพิมพ์ให้ถูกแล้วก็ลงท้ายด้วย js เสร็จปุ๊บ ข้างในนี้นะครับก็จะมี อ่าอันนี้ครับ en นะครับ อันนี้ en ขีด uk นะครับ แล้วอันนี้ก็จะบอกว่า a นะครับแท็ก a ก็คือแท็กสองตัวนี้ ที่มีอ่า เรียกว่า attribute นะครับ attribute attribute selector นะครับ แล้วก็ไปเครื่องหมายไปเท่ากับ en นะครับ ให้ไปใส่ border สาม px ที่เป็นสีเขียวนะครับ อ่าเรามาดูตัวอย่าง ปึ๊บ เห็นไหมครับ เพราะว่า เอ่อ อันนี้บอกว่าให้ไป select ตัวที่มี en นะครับ en ให้ใส่เครื่องหมายให้ใส่ เอ่อเส้นขอบนะครับ เป็นเป็นจุดๆนะครับ สีเขียว ซึ่งตัวนี้เนี่ย มันก็จะมี การไป select นะครับ en ก็คือข้อความเนี่ยที่ ที่ที่อยู่ใน attribute นะ ที่มีคำว่า en หรือว่ามี en แล้วก็มีขีดนะครับ ขีดนี้ก็คือขีดที่ต่อท้ายจาก en นะครับ ถึงจะ select ได้ อ่าเดี๋ยวผม จะทำการ duplicate อีกอันนึงนะครับ ก็คือ เดี๋ยวผมจะลองใส่อันอื่นดู สมมติผม en แล้วก็วรรคหนึ่งอย่างนี้นะครับ ดูซิว่าจะมาหรือเปล่า ตึ๊บ เห็นไหมครับ จะมาแค่สองตัวแรกนะครับ เพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไข เดี๋ยวผมลองอีกทีนึงนะครับ ลองเป็น ee ขีด en นะครับ อันนี้ก็ไม่มานะครับ อันนี้เพราะว่าต้องเป็น en ธรรมดาหรือว่า en แล้วก็ขีดนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มานะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู en อ่า th แล้วกันครับ th ขีด th อ๋อไม่ได้นะครับ มันต้องเป็น en นะครับ en อันนี้มานะครับ เพราะว่า en แล้วก็มีขีดนะครับ เห็นไหมครับ คือ Selector ตัวนี้เนี่ย มันก็จะไปจับตัวที่เป็น en แล้วก็ en ขีดนะครับ คือถ้ามีขีดแล้วเนี่ย มันก็จะจับได้ แต่ถ้าหากว่าเป็น en เป็นแล้วก็เป็นวรรคหรือเป็นดาว เป็นอะไร เป็นเครื่องหมายที่ไม่ใช่ขีด มันก็จะจับไม่ได้นะครับ อ่าสำหรับประโยชน์อันนี้นะครับ ก็คือสำหรับ เอ่อ เอาไว้จับ เอ่อ บางอย่างนะครับที่เป็นขีดนะครับ คือตัวแรกเนี่ย ตัวแรกเนี่ยเป็นในสิ่งที่เราต้องการ แล้วตัวต่อไปก็จะเป็นขีดนะครับ อ่า โอเคครับ สำหรับผู้ที่มีข้อสงสัยหรือว่า เอ่อ มีข้อเสนอแนะอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ในกระทู้ได้นะครับ